ซองบรรจุ CBD หรือสารสกัดจากกัญชาหลากหลายรูปแบบ วางขายให้ผู้คนเลือกซื้อได้ในคลับแห่งหนึ่งที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในประเทศที่มีกฎหมายควบคุมกัญชาเข้มงวด ซึ่งบังคับใช้มาตั้งแต่ปี 1948 ผู้คนกำลังสูบ CBD กันอย่างคึกคัก เพราะเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้วในญี่ปุ่นเมื่อปี 2016 CBD เป็นหนึ่งในสารแคนนาบินอยด์ที่ไม่ก่อฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาท ช่วยบรรเทาความเจ็บปวด แต่ไม่ทำให้เกิดอาการมึนเมาหรือที่เรียกว่าไฮเหมือนสารแคนนาบินอยด์อีกชนิดอย่าง THC และหากสกัดจากลำต้นหรือเมล็ด ไม่ใช่จากส่วนอื่นๆอย่างใบของกัญชา ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมาย CBD กลายเป็นที่นิยมและขายกันอย่างแพร่หลายทั่วญี่ปุ่น ในรูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่ม ขนม และร้านขายของเพื่อสุขภาพ อุตสาหกรรม CBD กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ชาวญี่ปุ่นหลายคนเชื่อว่า CBD อาจเป็นใบเบิกทางให้ใช้กัญชาอย่างเสรีได้ในอนาคต และเปลี่ยนมุมมองของผู้คนที่มีต่อกัญชาได้
I want people to think about marijuana more. Like, why we have that filter? Like, why do you think like it's bad or good? Even though you've never experienced by yourself first. So that's why like I want to spread the word about CBD right now because it's more gentle way to introduce Japanese people about weed and marijuana culture.
สังคมญี่ปุ่นมักตราหน้าผู้ที่เสพกัญชาว่าเป็นผู้ทำผิด มีประชากรญี่ปุ่นเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่ยอมรับว่าเคยลิ้มลองกัญชา เนื่องจากกฎหมายในญี่ปุ่นนั้นรุนแรง หากมีกัญชาไว้ในครอบครอง จะถูกจำคุกสูงสุด 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 2 ล้านเยน หรือราว 500,000 บาท หากปลูกเพื่อนำไปขาย หรือลักลอบนำเข้าสินค้า อาจเจอโทษที่รุนแรงกว่านั้น ขณะที่โทษสำหรับผู้ที่เสพยังไม่ถูกระบุอย่างชัดเจน เนื่องจากรัฐบาลพยายามปิดช่องโหว่ ป้องกันไม่ให้เกษตรกรที่ปลูกกัญชาสำหรับนำเส้นใยไปทำเชือก และต้องสูดดมอย่างเลี่ยงไม่ได้ถูกจับกุม อย่างไรก็ตาม คดีที่เกี่ยวข้องกับกัญชาในญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี 2021 มีมากกว่า 5,000 คดี นับว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ และผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่เป็นคนวัยหนุ่มสาว นี่สะท้อนให้เห็นว่าทัศนคติของคนรุ่นใหม่ที่มีต่อกัญชาเปลี่ยนไป พวกเขาไม่คิดว่ากัญชาเป็นตราบาปและสารเสพติดให้โทษ แต่เป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงและมีประโยชน์
A lot of people, younger people, like around age 20, 25, they have positive opinions. But some, like, I'm 34 right now, and then like around my age, like a lot of people have still have stigma for it. Like, oh, marijuana is a bad thing, period. They don't even research or anything.
ทัศนคติด้านลบต่อกัญชานี้เป็นผลพวงมาจากสงครามยาเสพติด หากย้อนไปสมัยโบราณ กัญชาถูกใช้ประโยชน์ในหลากหลายด้าน ทั้งเป็นส่วนประกอบในพิธีกรรมทางศาสนา เช่นชาวอียิปต์ใช้ควันจากกัญชาบวงสรวงเทพเจ้า ในจักรวรรดิโรมันมีบันทึกที่เป็นหลักฐานว่าชาวโรมันใช้กัญชาเพื่อผ่อนคลายและต้อนรับแขก แต่การใช้กัญชาเพื่อความเพลิดเพลินค่อยๆหายไปเมื่อโลกเข้าสู่ยุคมืด เพราะพวกเขามองว่าความเคลิบเคลิ้มล่องลอยเป็นส่วนหนึ่งของกลลวงจากปีศาจ กัญชากลับมารุ่งเรืองอีกครั้งในยุคล่าอาณานิคม แต่ครั้งนี้นำมาใช้ในด้านการผลิต เช่นเชือกที่ใช้ในเรือเดินสมุทร ไปจนถึงกระดาษ เพราะกัญชาเป็นพืชที่ให้เส้นใยคุณภาพ จนกระทั่งปี 1961 สหประชาชาติประกาศลงนามในสนธิสัญญาร่วมเพื่อปราบยาเสพติดให้หมดไป กัญชากลายเป็นของต้องห้าม ไม่ใช่พืชสมุนไพรที่ใช้เพื่อความเพลิดเพลินอีกต่อไป หลังกำหนดให้กัญชาเป็นสิ่งเสพติดอันตราย แพทย์ นักวิชาการและประชาชนทั่วโลกได้ออกมาวิจารณ์และเรียกร้องให้กัญชาสามารถใช้ได้ในทางการแพทย์ เนื่องจากค้นพบว่ากัญชามีสรรพคุณที่ใช้รักษาโรคได้ ปัจจุบันหลายประเทศจึงเปิดใช้กัญชาเสรี แต่มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป ในสหรัฐอเมริกา มีการแบ่งกฎหมายเป็น 3 ระดับ คือถูกกฎหมายในทางสันทนาการ ถูกกฎหมายในทางการแพทย์ และผิดกฎหมาย 32 รัฐจาก 50 รัฐให้ใช้กัญชาเฉพาะในทางการแพทย์เท่านั้น ขณะที่บางรัฐอย่างนิวยอร์กสามารถใช้เพื่อความเพลิดเพลินได้ แต่มีเงื่อนไขว่าประชาชนสามารถพกกัญชาได้ไม่เกิน 85 กรัม ห้ามสูบในที่สาธารณะ โรงเรียนและรถยนต์ จำกัดการปลูกกัญชาบ้านละไม่เกิน 6 ต้น หากจะใช้เพื่อทำธุรกิจ จำเป็นต้องมีใบอนุญาต นอกจากนี้ จำกัดเฉพาะผู้ที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไปเท่านั้น ขณะที่รัฐไอดาโฮและรัฐเนบราสกา การใช้กัญชายังถือว่าผิดกฎหมาย ส่วนดินแดนที่ดูเหมือนสวรรค์สำหรับผู้เสพกัญชาอย่างเนเธอร์แลนด์ กฎหมายอนุญาตให้ใช้กัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้น การใช้ในเชิงสันทนาการยังถือว่าผิดกฎหมาย แต่เพราะกฎหมายมีความอลุ่มอล่วย ชาวเนเธอร์แลนด์จึงสามารถพกกัญชาได้ไม่เกินคนละ 5 กรัม และต้องเสพในพื้นที่ส่วนตัวหรือสถานที่ที่จัดไว้เท่านั้น แต่ละครอบครัวสามารถปลูกกัญชาได้ไม่เกิน 5 ต้น แต่ห้ามปลูกเพื่อการค้าขาย และยังมีร้านกาแฟ สถานที่สำหรับซื้อและเสพโดยเฉพาะ ซึ่งต้องได้รับอนุญาตจากทางการ แม้กัญชาจะเพิ่มรายได้ให้กับหลายๆประเทศ และมีสรรพคุณที่สามารถใช้ในการรักษาโรคต่างๆ แต่สารที่สามารถควบคุมอารมณ์ของมนุษย์ ทำให้หลายฝ่ายยังคงกังวลถึงผลกระทบต่อสุขภาพจิตและร่างกายของผู้ใช้ รวมถึงในญี่ปุ่น กระทรวงสาธารณสุขกังวลว่า กัญชาอาจลดทอนความสามารถในการเรียนรู้ การควบคุมกล้ามเนื้อ และเสี่ยงต่อสุขภาพจิต แต่ชาวญี่ปุ่นบางส่วนมองว่า กัญชาปลอดภัยกว่าแอลกอฮอล์ หากควบคุมปริมาณการใช้
実際アメリカとかだとおじいちゃんとかおばあちゃんとか普通の大学生とか普通にみんな吸うんですけど、それは日本だとやっぱ考えられないと思うんですよね。で、そこのイメージはやっぱり危ない薬物というイメージが強いんで。
การยอมรับ CBD ในประเทศญี่ปุ่นถือเป็นสัญญาณที่ดี มีรายงานว่ากระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่น อาจจะดำเนินการแก้ไขกฎหมายควบคุมกัญชา เพื่อให้สามารถนำมาใช้ในทางการแพทย์ได้อย่างถูกกฎหมายภายในปลายปี 2022 แต่ด้วยฤทธิ์ที่กระตุ้นต่อระบบประสาทและส่งผลต่ออารมณ์ การใช้กัญชาเพื่อความเพลิดเพลินอาจยังต้องรอต่อไป